อันนี้เราถ่ายวันที่ 15 เดือนกรกฎาคมนะครับ
ลาบุยืด
15 กรกฎาคม อันนี้ใบชุดที่เท่าไหร่แล้วนะครับพี่ไก่ชุดที่
ชุดสามค่ะ
3 แล้วนะครับ
ชุดสาม
พี่ไก่ตัดลูกไปตอน
ตอน ครั้งสุดท้าย19หรือ20มีนาเนี่ย
20 มีนาครับ
20 มีนา
มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยครับ เข้าเดือนที่ 4 นี่คือใบชุดที่ 3 แล้ว
ชุดสาม
นะครับ
พอหลังจากตัดลูกไม่เท่าไหร่อะชุดหนึ่งก็ออกแล้ว
เนี่ยครับ เนี่ยครับดูความ เรานี่ดูที่พื้นนะครับ นี่คือแต่ง <laughs> อันนี้แต่งไม่ใช่แต่งไหลอย่างเดียวใช่ไหมครับพี่ไก่
ใช่ ก็คือมันเยอะ
นี่ครับดู
ใบมันเยอะต้องตัดมันออก
ใบ <laughs> ที่อื่นนี่ใบไม่พอ <laughs> ใบไม่พอต้องเติม ที่ห้อยๆนั้นไม่ใช่เสียนะครับนั่นคือที่แต่งมาแล้วมันค้างนี่
ค้างออกมา
ครับ อันนี้คือที่ตัดออกไป
ตัดออกไม่ใช่ตัดออกหางไหลนะเนี่ย อันนี้กิ่ง
กิ่ง เนี่ยตัดอันนี้ตัดกิ่งนะครับ แล้วดู
เพราะมันเยอะ <laughs> มันเยอะ
<laughs> เนี่ยมีแต่เขาอยากจะได้ใบเยอะขนาดนี้ นี่ต้องเอาออก โอ้โหดูสิ
ตัดอย่างนี้เลยเนี่ย
ดูครับไม่ใช่ไหลแน่นอน
ไม่ใช่หางไหลอะตัดอย่างนี้เลย
ไม่ใช่หางไหลแน่นอน เนี่ยให้มาดูข้างในนิดนึงดูรอบ โอ้โหนี่ครับ <laughs> นี่ดูสภาพที่แต่งออกแล้ว ใบใหญ่จริงๆดูครับ แน่นเลย แล้วนี่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าเชื้อราด้วย
ไม่ได้ฉีด
ใส่ปุ๋ยทางดินที่ป้องกันเชื้อราอย่างเดียว
ใส่ปุ๋ยทางดิน แล้วก็ฉีดไตรโคเดอร์มา
แล้วก็ฉีดไตรโคดาม่า นะครับนี่ใบชุดสวยมาก นี่ครับดู รอบต้น <laughs> แตกรอบต้น